สวัสดีค่ะ พบกับ Ngamcheewa Channel แล้ววันนี้เมนูนมชมพู สูตรนี้จะเน้นกลิ่นน้ำแดง Hale's Blue Boy แล้วก็รสชาติน้ำแดงชัดๆนะคะ แต่ถ้าใครชอบมันเดี๋ยวเราไปปรับสูตรกันท้ายคลิป ตอนนี้พร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ แน่นอนว่าเราต้องมีน้ำแดง Hale's Blue Boy ขวดละ ห้าสิบเอ็ดถึงห้าสิบสาม บาท เจ็ดร้อยสิบ มิลลิลิตร น้ำตาลทรายขาวมิตรผลซื้อแบบถุง หนึ่งกิโลกรัม ยี่สิบสอง บาท ครีมเทียมดรีมมี่ห่อสีฟ้า หกสิบห้า บาท หนึ่งกิโลกรัม นมข้นหวานฟอลคอน สิบเจ็ดจุดสามสาม บาท สามร้อยแปดสิบ กรัม นมข้นจืดฟอลคอน สิบเจ็ดจุดสามสาม บาท สามร้อยหกสิบแปด มิลลิลิตร น้ำร้อนจ้า เอาไว้ชงนมชมพูหอมๆ ส่วนผสมครบแล้วนะคะ เราไปดูวิธีทำต่อเลยจ้า เตรียมน้ำแดง Hale's Blue Boy หนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิลิตร แค่นี้พอนะคะ มากกว่านี้ก็อร่อยค่ะ แต่ว่ามันเปลืองนมข้นจืดฟอลคอนเราใช้ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร ค่ะ ลี่จะชอบทำนมผสมเหมือนที่บอกไปหลายๆคลิปนะคะ ก็คือเทนมข้นจืดกับนมข้นหวานลงไปผสมกันเลย ส่วนนมข้นหวานของฟอลคอนเราใส่ที่ปริมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร เท่ากันค่ะ ก็จะได้ สองร้อยสี่สิบ มิลลิลิตร รวมกันนะคะ คนส่วนผสมที่เป็นนมให้ละลายเข้ากันดีก่อนค่ะ เวลาที่เอาไปเทใส่นมชมพูจะได้ง่ายๆชั่งน้ำตาลทรายมิตรผลเราใช้แค่ หกสิบ กรัมนะคะ สูตรนี้เราจะเน้นคุณภาพค่ะ คือเน้นน้ำแดงกับนมนะคะ แต่ก็ต้องใช้น้ำตาลครีมเทียมช่วยนิดนึงค่ะ เพื่อลดต้นทุน ส่วนผสมครีมเทียมเราใช้แค่ สี่สิบ กรัมพอนะคะ ถ้าใครอยากได้มันกว่านี้เราสามารถเพิ่มนมจืดทีหลังตามความชอบของลูกค้าแต่ละคนได้ น้ำร้อนสูตรนี้เราใส่แค่ แปดร้อย มิลลิลิตร ก็พอค่ะ รสชาติของน้ำแดงเนี่ยจะได้เข้มๆค่ะ เมื่อได้น้ำร้อนตามต้องการแล้วก็เทน้ำแดง Hale's Blue Boy หนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิลิตร ลงไปได้เลย จากนั้นก็เทน้ำตาล หกสิบ กรัม ตามด้วยครีมเทียม สี่สิบ กรัมที่เราเตรียมเอาไว้ แล้วก็ใช้ไม้พายหรือว่าตะกร้อมือนะคะ คนส่วนผสมให้ที่เป็นผงต่างๆละลายเข้ากับน้ำร้อนแล้วก็น้ำแดงได้ดีค่ะ เมื่อเราคนเสร็จเรียบร้อยแล้วมั่นใจว่าละลายหมดนะคะ เราค่อยใส่นมผสมลงไปที่หลังสุด ซึ่งนมผสมเนี่ยจะใส่แล้วก็ละลายง่ายมาก เพราะว่าเราได้ทำครีมเหลวนมสดเอาไว้ใช้เองเรียบร้อยแล้ว ปริมาณของเหลวของแห้งทั้งหมดทุกอย่างรวมกันจะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร จากนั้นก็คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันดีอีกครั้งหนึ่งเลยค่ะ แต่เดี๋ยวแค่นี้ยังใช้เลยไม่ได้นะคะ ให้เราเอาไปแช่เย็นก่อนอย่างน้อยหนึ่งคืนตามสเต็ปค่ะ รสชาติเนี่ยกลิ่นแล้วก็สีเนี่ยจะเข้มขึ้นกว่านี้อีกนิดนึงค่ะ ไม่เชื่อลองดูได้ ครบเวลาแล้วค่ะ เราก็จะได้นมชมพูที่สีละมุนน่ากิน ไอ้น้ำเกาะแบบนี้คือดูเย็นฉ่ำน่ารับประทานมากๆเลย มาเปิดฝาไปพร้อมกัน ตอนนี้ยังใช้ไม่ได้นะ เพราะว่านมที่เป็นไข่ๆอะค่ะจะลอยออกมาด้านบนเราต้องคนให้เข้ากันดีอีกรอบนึง จากนั้นแก้ว สิบสอง ออนซ์ เราจะใช้ปริมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร ถ้าเกิดลูกค้าชอบมันขอมันๆ ให้เราเพิ่มนมข้นจืดไปเลยค่ะ สิบ มิลลิลิตร ส่วนแก้ว สิบแปด ออนซ์ เราจะเทนมชมพูที่ หนึ่งร้อยหกสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิลิตร เหมือนเดิม ถ้าเกิดลูกค้าบอกว่าขอมันๆ ให้เราเพิ่มนมข้นจืด สิบห้า มิลลิลิตร สำหรับแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ ให้เราเทนมชมพูที่ สองร้อยถึงสองร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร ถ้าลูกค้าชอบมันๆ ให้เราเพิ่มนมข้นจืดไปเลย ยี่สิบ มิลลิลิตร ค่ะใส่นมข้นจืดมากกว่านี้ได้ไหมลองแล้วมันจะไปกลบนมชมพูหมดนะคะ แต่ถ้าคนที่ไม่ได้ซีเรียสชอบกินนมแบบเน้นนมก็ได้นะคะ เพิ่มให้เขาไปได้ค่ะ แต่ถ้าเกิดเราอยากได้นมชมพูชัดเนี่ยก็ให้ใส่ตามสูตรนี้ดีกว่า แล้วแต่ความชอบของแต่ละพื้นที่เลยค่ะ แต่ละที่ชอบไม่เหมือนกัน เอาใจลูกค้าร้านเราให้ดีที่สุดปิดฝาเสร็จเรียบร้อยก็พร้อมเสิร์ฟและพร้อมขายได้แล้วดูสิคะสีมันแบบละมุนน่ากินมากไม่น่าล่ะเด็กๆถึงได้ติดเมนูนี้นะอ่ะสำหรับรสชาติสองแก้วนี้มันจะแตกต่างกันยังไงถ้าใครชอบกลิ่นน้ำแดงชัดแล้วก็ดูดไปคำแรกเนี่ยหอม Hale's Blue Boy แล้วก็รสชาติน้ำแดงชัดมากเนี่ยก็คือแก้วที่ไม่ผสมนมข้นจืดเพิ่มนะคะจะได้ความรู้สึกนั้นเลยน้ำแดงนำตามมาด้วยความหวานส่วนแก้วที่ใส่นมข้นจืดเพิ่มนั้นอย่างแรกดูดไปเนี่ยเราจะได้รสนมนำนะถ้าเวลาที่เราดูดแบบส่วนบนหรือว่ากลางๆอะค่ะแต่ถ้าเกิดจิ้มหลอดลงไปด้านล่างก็จะได้รสน้ำแดงนำอยู่นะคะความมันของแก้ว สิบแปด ออนซ์ก็จะเยอะกว่าอันนี้ตอบโจทย์สำหรับคนที่ชอบมันๆชอบนมๆค่ะสำหรับส่วนตัวลี่เนี่ยเมนูเนี้ยเลือกไม่ถูกเลยนะคะเพราะว่าแก้วหนึ่งอ่ะก็จะได้กลิ่นน้ำแดงชัดแล้วก็รสหวานนำส่วนอีกแก้วหนึ่งอ่ะก็จะได้รสนมชัดแล้วก็ได้ความมันนำคือแบบว่าแล้วแต่สไตล์เลยจริงๆอ่ะชอบทั้งสองแก้วเลยนะส่วนตัวถ้าเพื่อนๆชอบเมนูน่ารักฟรุ้งฟริ้งแบบนี้สามารถกดติดตามได้ที่เพจชามาลีหรือ YouTube Ngamcheewa Channel เพราะเวลาที่ลี่อัปโหลดคลิปใหม่ลงไปเนี่ยมันก็จะได้แจ้งเตือนไปที่ทุกคนค่ะขอบคุณที่ติดตามรับชมมากๆนะคะเมนูหน้าเจอกัน